หมูหมัก นะครับ นี่ครับ นี่ครับกระเทียมเจียวเขาเจียวเองนะครับทุกวัน ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสเพื่อนๆ สูตรบ้านแม่ครับผม มีเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็บะหมี่เพื่อนๆผมเทออกมาครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามานี่ครับร้านพี่ญาคนรุมนะมาดูร้านดังอีกร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสครับผมเพื่อนๆมาดูว่าเป็นไงบ้างปะอัปเดตหน่อยไปเลยไปเลยลุย ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสครับผมสูตรบ้านแม่เพื่อนๆนี่ร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีอีกร้านหนึ่งเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยว กล่อง25 บาท ครับ ใช้ชื่อเพจร้านอะไรครับ ยังไม่มีเพจเลยคือตอนนี้คือมาที่ร้านพี่ญาก่อนละกันช่วงแรกนี้นะ กล่องละ25 บาทเพื่อนๆ นะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสครับผม สูตรบ้านแม่นะครับนี่ครับ
เส้นหมี่อ่ะ
เพื่อนๆมีลูกชิ้นนะลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาครับเนี่ย ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาครับเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้นหมูครับ
เอาลูกชิ้นหมู
ครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้
ลูกชิ้นหมูแล้วก็มีหมูบดใช่ไหมหมูสับแล้วก็มีหมูหมัก หือก๊วย มีไก่ฉีกอ๋อแล้วแต่เลือกเมนูนะอ๋อโอเคมีเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็บะหมี่เพื่อนๆนี่ก็มี
ก็จะเป็นน้ำซอส
อันนี้เป็นน้ำซอสเขานะ
ที่เราเจียวเอง
อ๋อนี่ฮะน้ำซอสเขาทำเองกระเทียมเจียวก็ทำเองนะเนี่ยฮะ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ เทออกมาครับผมเทออกมาครับผม นี่ครับ พี่ให้ดูนะน้ำซอสเขาเข้มข้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วที่อีกอย่างที่เด็ดก็คือนี่ครับกระเทียมเจียวเนี่ยฮะ นี่ครับกระเทียมเจียวเขาเจียวเองนะครับทุกวัน ทำใหม่มาสดๆทุกวัน นี่เส้นกันลวกข้างหลังร้านเลยนะตอนนี้ขายวันละกี่กิโลครับ
ตอน
ประมาณ
500 กว่ากล่องได้แล้ว
500 กว่ากล่องแล้วโอ้โอเค
จะเริ่มได้ประมาณ5 วันค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับผม
อ๋อบะหมี่เหรอคะ
มาเนี่ยฮะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสเพื่อนๆ สูตรบ้านแม่ครับผมร้านพี่ญาคนรุมสวัสดีครับขอบคุณครับ นี่ฮะเดี๋ยวก็ใส่ฮะเดี๋ยวก็ใส่แป๊บนึงเนี่ย ใส่หือก๊วยใส่หมูบดใส่หมูหมัก นะครับ ลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นหมู แล้วก็น้ำซอสนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่เนี่ยถั่ว ต้นหอม มะนาวเรียบร้อยครบเรียบร้อยครับผม25 บาท แต่ร้านคือเขาทำสะอาดนะมีใส่ถุงมือเรียบร้อยใส่อะไรเรียบร้อยนะ ใส่ถุงมือใส่แมสใส่ที่คาดผมเรียบร้อยหมด ร้านสะอาดครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับเรื่องคุณภาพด้วยราคาด้วยฮะ รสชาติด้วย พี่ญาควบคุมอยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆ มาใหม่ เตี๋ยวแห้งคลุกซอสสูตรคุณแม่25 บาท นะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสเพื่อนๆ
คิวไหมอะคะ ถ้ายังไม่ได้จดต่อคิวที่ยืนหน้าร้านเลยค่ะ
เนี่ยต้องต่อคิวฮะ25 บาทเนี่ย มีหมู
อีก12 คิวครับพี่
มีหมูหมักหมูบดนะครับเพื่อนมีหือกล้วยลูกชิ้นนะฮะ
เอาตั้งเป็นอย่างนี้เลยก็ได้หรือ
ลูกค้าต่อแถวกันอยู่
จ้าจ้ารู้แล้ว
เดี๋ยวดูเขาทำแป๊บนึงฮะนะฮะ ใส่หือกล้วยใส่หมูสับ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนี่ยมะนาวหนึ่ง นะ
พี่เอาอะไรต่อคะ
ต่อไป
ถั่วป่นต้นหอมเรียบร้อย25 บาท มีบะหมี่มีเส้นเล็กเพื่อนๆ เนี่ยนี่เนี่ย สองกล่องก็50 บาท ไล่ตามคิวไปเรื่อยๆฮะ มันทำกันไม่หยุดเหมือนกันแต่ละร้าน